มาเด้อพี่น้องกินต้มอึ่งครับ เบิ่งครับอึ่ง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามครับต้มซั่วครับมื้อนี้ ใบมะขามครับเนี่ยมาแล้วนะ อันนี้ผักแพรวครับเนี่ย ผักแพรวครับใส่ซั่วอึ่ง เบิ่งครับในหม้อครับพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขามพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยู่เกาหลีก็กินต้มอึ่งใส่ใบมะขามนะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง <laughs> ไงท้องไก่อึ่งหรือท้องท้อง เอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ยต้มอึ่งใส่ใบมะขามพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลพี่น้องเอาถ้าไปกินนำกันครับเอา ถ้าไปกินนำกันครับถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ตอนกินครับซั่วซั่วอึ่งต้มซั่วอึ่งครับมื้อนี้ ต้มใส่ใบมะขามพี่น้องเอ้ยเอาอยู่เกาหลีก็ได้กินอึ่งพี่น้องเอ้ยหาจับน้ำมื้อนี้ละรอทงรอท้ายละไปก้านเมื่อคืนนี่ ไปก้านเมื่อคืนนี่ได้อึ่งพี่น้อง
อย่าเว้าตัว กล้ามาตามหลักค่ะ
เอาครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินครับพี่น้องเบิ่งอันนี้เบิ่งต้มแล้ว มาเด้อพี่น้องกินต้มอึ่ง ต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามเนี่ย เอามาแต่บ้านเฮาพุ่นละครับนะ นี่ครับเบิ่งโอ้ยต้มอึ่งนอนเหยียดครึ่งนิ่งข้างนั่งอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แซ่บบ่ นี่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่พี่น้องเนี่ยเบิ่ง เอ้ย ตัวใหญ่นะ นี่ครับเนี่ยเจียวอันนี้เจียวพริกดิบครับ กับไข่บ่ตัวนี้เบิ่ง ไข่ให้กันนะครับพี่น้อง ไข่อยู่ไข่อยู่ แต่บ่ไข่หลายปะเนี่ย ท้องแตก ทำยังไงพี่น้อง รสน้ำแท้ กับแจ่วพริกดิบได้พี่น้องเลย ทำยังไง เห็นนะขา <laughs> สี่เข้าปากพี่น้องเอ้ย สี่กระดือกระเดง ยังกรอบเลยพี่น้อง ใบมะขาม เป็นโตได้พี่น้องเอ้ย แล้วเขานะ ขาฉีกโดกิเดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ มา มา มากินนำกันเด้อครับ ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้อง แป๊ะ แซ่บอีหลีนะครับ เป็นโตๆ เลยนะ กึ่งดึง ตัวเล็กไข่ๆ พี่น้องนะ ขาสี่กึ่งดึง ส่วนน้ำต้มใส่น้ำครับพี่น้อง ราดเข้าไปเลย แจ่วพริกดิบพี่น้อง ส้มๆ ดูมันแข็ง แต่ขาสี่เขาเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง อยู่ในรอบ 20 ปีแล้วพี่น้อง บ่ได้กินอึ่ง ตั้งแต่กินอึ่งเทื่อสุดท้ายจำได้ว่า ตอนไปบวชอายุ 21 ปี ตอนไปบวชพระ เขาเจ้าเอาใส่ผ้าขาวมาให้กินตอนบวช เนี่ยนอนหงายท้องมาเนี่ย ถ้วยน้อยๆ คนหงายท้องมาสิล่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยกินตอนนั้น ตอนบวชอยู่นะ รู้สึกว่า โอ้ แซ่บครับ นั่นแหละ กินเทื่อสุดท้ายแล้วก็บ่ได้กินอีกเลย เข้ากรุงเทพฯก็บ่ได้กิน จนมาอยู่เกาหลีพี่น้องเอ้ย มากินอยู่เกาหลีอยู่นะ มากินอยู่เกาหลี โอ้ ยังแซ่บคือเก่าพี่น้อง ต้มอึ่ง หอมผักแพว ต้มซั่วเด้อพี่น้อง บ่แม่นต้มธรรมดาเด้อ ใส่ผักแพว ใบมะขาม ครับ กินเทื่อละเป็นตัวๆ แล้วยังแซ่บอึ่ง ยำผักกระดูก กระดูกมันก็พลอยอยู่พี่น้อง มันอึ่งไง อึ่งเผา ตัวนี้ไข่บ่ตัวนี้ บ่ไข่พี่น้อง มา มา มากินนำกันครับพี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง มา มา เอาแค่นี้แหละพี่น้อง มาเด้อ ผู้ใดมากินต้มอึ่งก็ดี แซ่บๆ นำกันครับ โอ้ ในรอบ 20 ปีได้กินต้มอึ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง ช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลีมื้อนี้ก็มีเมนูต้มอึ่งกินให้เบิ่งครับ แซ่บๆ น้ำลายไหลนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าสิมีหยังมาให้เบิ่งครับ ครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ